ตอนไม้กวาดกำลังออกเนี่ย มันเหมือนลูกอมเนาะ
ไม่พร้อมกันแต่ดึงคนละข้างก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวปาดให้อีกที เพราะว่ามันยังไม่หมด
โอ้โห <laughs> ดึงคนละข้างพร้อมกันครับ
ไม่พร้อมกัน
ไม่เดี๋ยวดึงทีละข้างก็ได้ค่ะ
แต่ละเบิดึง
อ๋อ
เดี๋ยวจะปาดให้
พร้อมกันสองไม่ตายแน่
จาก โอ้แต่มันอยู่ได้นานมากเลยนะครับ
ค่ะ
จนปนลืมเลยอ่ะ มัน
ลืมไปเลยว่าเคยมีใช่ไหม
ที่จริงมันจะมา
ใช่
ก็มาบ่ได้ไงช่วงก่อนเปิ้นบ่ฮื้อ
แล้วก็จับที่มันกำลังยาวขึ้นมาพอดีพอดีผมจะมามันก็มาติดที่ว่าเนี่ยโควิดเนี่ย
ร้อนไหมคะ โควิด
คือถ้ามาก่อนหน้านี่สักกึ่งเดือนหรือว่าเดือนนี่มันจะ พอดีมากเลยอ่ะ มันจะมายาวขนาดนี้อ่ะ
พร้อมเจ็บข้างไหนก่อน
แม่ดึงไปเลย
ได้ทุกครั้งครับ
ดึงทุกข้าง
เจอนะฮะ อันนี้ก่อนใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
เอาข้างพี่ก่อนใช่ไหมดูนะครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับโอ้ย
รีวิวรีวิว
ความโหดร้ายของอ้า โอ้ย
พี่เขาแบบว่าชอบซาดิสมาก
โอ้โห
คุยเลือดออก
นี่นะคะ
เดี๋ยวโอ้ครับ หน้าเธอสวยๆแต่เธอโหดร้ายมาก อ้า อ้า
โอ๊ยโอ๊ย
อ้า
อุ๊ยทำไมเลือดพ่อออกอ่ะ
ต้องมีบ้างค่ะต้องเยอะมาก
ดึงขน พี่เซ่โดนมือแม่ลูก
วันนั้นกี่รอบคะ
สองรอบสามรอบได้สองสามรอบนะ
ถ่ายกองเชียร์ด้วยสิผม
เลือดพ่อออกเยอะเลย
กองเชียร์กองเชียร์ไอ้กองเชียร์
ชิปชิป
มาอีกแล้วครับ
เลือดพ่อออกเยอะจัง
เนี่ยเสียที่เขาทำอมยิ้มอ่ะลูกเนี่ย
น้ำตาไหลไหมคะ ไม่
ไม่ใช
ที่เขาทำอมยิ้มอ่ะ
่
ร้อนไหมคะพี่ ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ
อะไรอะแม่
มัน
ร้อน
เนี่ย
เป็นแว็กลูกไว้แว็กขน
ร้อน
เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่นั้นเหรอ
ร้อนร้อน
อะไรลูก
ความร้อนมันช่วยเปิดรูขุมขนนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระดาษอะไรพวกนั้นเหรอ
ร้อน
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ปาดเข้าไป
จะทำให้มันแห้งได้ไงอ่ะ
ลองไหมลูก
ข้างไหนก่อนคะข้างนี้ก่อนเนาะ
คนนี้หล่อเลยเนี่ย
เดี๋ยวแว็กขนข้างล่างก็จะ
เนี่ย
นี่นะคะ
สองคนนี้แหละนะครับ
มันจะโดนมือ
อันนี้พอยังชั่วหน่อยเยอะอยู่ไหมครับยังเยอะอยู่เนาะ
ค่ะ
อันนี้หมดแล้วพ่อข้างนี้หมดแล้ว
เกลี้ยงไหมครับท่านผู้ชม เกลี้ยงไหมครับ
อุ้ยเลือดออกอุ้ยเลือดออกอุ้ย
นี่ถ้าท่านผู้ชมอยาก
หมดไหมคะ
จะมา สร้างความทรมานเจ็บปวดซาดิสแบบนี้นะครับ
นี่คือความบันเทิงความเจ็บปวด
ใช่ นี่ท่านมาได้ที่สี่แยกยางเนิ้งนี่เลยนะฮะ
MJ Nail สารภี
MJ Nail
MJ มั้งเหรอ
MJ
MJ Nail
ค่ะ
MJ Nail
ค่ะ M ค่ะ
NAIL
MJ Nail
Nail อะคำว่า Nail อะ
NAIL โอเค NAIL
M
ไหม
บรรยากาศแบบนี้นะครับร้อนวาบวาบตรงจักรแล้ของท่านแบบนี้นะครับ
เขาต้องแว็กขนด้วยไหมเขาต้องแว็กขนขาด้วยไหม
แลกกับความ ซาดิสเจ็บปวด
เดี๋ยวเขาไม่มากันเลยพี่
มันแบบนี้ มันแบบนี้นะครับนี่มาเลย MJ Nail MJ Nail สี่แยกไฟแดงยางเนิ้งมาทางสารพีวิทยาคม นี่ครับไม่ให้เหลือแม้แต่ขนเดียวนะฮะ ครับ ขนบนขนล่างนะครับได้ทั้งคมขนนะครับ
แม่พ่อว่าต้องแว็กขาอีกไหม
อืมไม่แวกหรอก
ทำไมอ่ะ
แค่นี้ก็เจ็บ
ไม่ซูมเหรอ
ไม่ซูมไม่ซูมไม่ต้องซูมอ้วนไม่ต้องซูมจะซูมทำไม
ครับ ทุกขนของท่านนะครับ ทุกหย่อมนะครับ จะเกลี้ยงเกลานะครับ
ไปอ่ะ
ไปนั่งดีๆลูก
หมดจดนะครับ
ร้อน
แล้วทำทีมันอยู่ได้นานเด้อ นานมาก ลืมไปเลยว่ามันมีขน แต่นี่มันติดช่วงโควิดฮะมันก็เลย ขึ้นมาแบบโอ้โห พอแป๊บเดียวเฮ้ย ดกแล้วนะ
หายไหมคะพี่ เสร็จแล้วข้างนี้
นี่ เป็นไงครับนี่ จั๊ว คนดกคนดำมาที่นี่ครับเกลี้ยงเกลาแน่นอน มันมาก จิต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 
แสบไหมคะพี่
ก็จะเจ็บขนาดเนาะ
โหดมากเลย
มันมาก
อุ้ยอะไรอะไรพ่อ
เป็นไงครับ
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
โอเค
อุ้ยอะไรดีกันเลย
เอาครับโอเคครับ